ครับ ท่านใดมองหาวิธีการใส่บ่วงหนูนะ เอฟ ซี อ่าบ่วงหนูพลุกนะครับผม ใส่ยังไงนะครับผม ที่ อ่าใส่แล้วโอกาสได้หนูสูงนะครับ อ่าก็เป็นวิธีที่บ่าวไทโส้เคยใส่นะครับเคยทดลองนะครับผมแต่ผลนะ เอฟ ซี นะก็มี สามสี่ วิธีนะครับผม เอฟ ซี ว่าใส่ยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาแนะนำเคล็ดลับนะครับผมเคล็ดลับการใส่บ่วงหนู ให้โอกาสได้หนูสูงนะครับ เอฟ ซี โดยใช้บ่วงครับบ่วง บ่วงนี้ถามว่าใช้ลวดเบอร์อะไรนะครับผม ลวดเบอร์อะไรก็ได้ตั้งแต่สิบสองขึ้นไปนะครับผม เบอร์สิบสองถ้าโดนคอจังหวะดีๆก็ไม่เหลือนะครับหนูใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เหลือสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี วันนี้จะมาแนะวิธีการใส่บ่วงหนูนะครับผมมีเคล็ดลับไงบ้างนะครับ เอฟ ซี ซึ่ง บ่าวไทโส้เคยทดลองได้ผลนะครับผม นี่เป็น ถามว่าลวดเบอร์อะไรนะครับผม ลวดนี้ตั้งแต่เบอร์สิบสองขึ้นไปนะครับผม สอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมที่ขาดนะครับคือ ลวดจะไปไม่ไม่ไม่โดนคอ จะโดนช่วงลำตัวโดนขาบ้างนะครับผม และวิธีการเก็บลวดไม่ให้มันยุ่งเหยิงครับเนี่ย ของบ่วง สอดใส่ไม้เรานะครับผมมันก็จะไม่พันกันนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยเก็บมาฝากนะครับผม เจอไม้เด็ดเลยสิ ไม้เด็ดมากนะครับผม เดี๋ยวนับกันหนึ่งสอง สามสี่ตัวนี้ใส่แปดตัวนะครับผม วันนี้เจอไม้เด็ดอยู่สามจุดนะครับ เอฟ ซี นึกว่าจะไม่มีหนู เอฟ ซี นะ ไม่ได้นะ เอฟ ซี นะ ทางหนูนี่โล่งๆครับโล่งๆเลยนะครับผม นี่ทางโล่งๆเลย เอฟ ซี นะ นี่เข้าไปนี่เอา โอ้ตอนแรกไม่มีหนูดูทาง นี่นะ เอฟ ซี นะ นี่ทางหนูนะครับผม โอ้เจียวนะครับเจียวเจียว โอ้ยอดเลยนะครับ หนูพุกนะครับหนูใหญ่นะครับเนี่ย มา เอฟ ซี ขั้นแรกนะครับผม คือนะครับคือสิ เราใส่ตรงที่โล่งๆนี่ใช่ไหม มองให้ทางหนูแล้วคือตรงที่โล่งๆนะครับผม เพราะว่าหนูมันตรงโล่งหนูมันจะวิ่งเร็วนะครับมันจะ อ่าวิ่งเร็วกว่าตรงในทึบถ้าใส่ทึบในพงหญ้าข้างในมันจะหนูจะวิ่งช้านะครับผม วิ่งช้าปุ๊บมันจะดม ดมลวดดมอะไรเรามันก็จะหลีกจะมุด หนีบ่วงเราได้นะครับผม นี่ครับทางหนูครับ ทางหนูนี่สิ มาครับสิเริ่มนะครับผม นี่ครับ มือเราใช้ดีต้องหาจับใบไม้อะไรอย่างเงี้ย ให้ไม่มีกลิ่นครับผม เอฟ ซี ก่อนที่จะจับลวด บ่วงนะครับผม ตัวนี้ทางเหมาะเจาะมากนะ เอฟ ซี นี่นะ อืมนะครับ เลี้ยวไป อ่า อืม นี่นะเดี๋ยวมันต้องใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับผม สูงจากพื้นประมาณหนึ่งหนึ่งเซนนะ เอฟ ซี นะครับผมโอ้ทางหนูสวยมาก เอฟ ซี และข้อที่สอง เอฟ ซี นะ คือ ถ้าเราเห็นรูที่หนูเข้าออกนะครับผม เราอย่าใส่ใกล้บริเวณที่หนูเข้าออกนะครับตรงปากรูไม่ต้องไม่ต้องใส่เลยนะครับ โอกาสที่ ได้หนูมันน้อยนะพี่นะเพราะว่ามันวิ่งบ่อยมันก็รู้หมดว่า เป็นบ่วงนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่ไกลๆรูหารูมันไว้นะครับ เอา หนูที่ออกหากินไกลๆนะพี่ ซึ่งเส้นทางที่มันผ่านไม่บ่อยมันก็จะสังเกตบ่วงได้ยากนะครับผม ไหนโอ้ทางสวยมากเชียว นี่ก็ใช้ที่นี่ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีหนูนะครับพี่ ที่ไหนได้นะครับ หนูชัดๆ ไอตัวหลักนี่ถ้า ปักไม่แน่นก็ได้ให้มัน ให้มันลาก หลักเราไปเลยก็ได้สินะถ้า อืมอ่ะเอา อืมอืม ยาวเกิน อ่า นี่นี่ อืม อืมเอาไปที ให้ เอาดีเอาดีเอาดี เอาดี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 ครับผมสี่สองครับผมสองตัวแล้ว หนูตรงนี้ให้ให้โอกาสสองวันพี่ สองวันยังยังมากนะครับผม เสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวบาตูขอใส่ก่อนที ทางนี้สวยมากสิ อืม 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 ครับ อันนี้เป็นทางข้ามแบบนี้ก็น่าลองเลยนะ ทางข้ามแบบนี้ก็โอกาสได้หนูสูงนะครับ อ่า อืม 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 เออ อืม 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 สรุปก็คือครับผม เอฟ ซี หนึ่งนะครับผมใส่ตรงที่โล่งๆนะ เอฟ ซี อ่าห่างจากรูไว้นะครับผม ห่างจากพื้นสักหนึ่งเซนนะครับผม เราออกนะก็ได้สวัสดีครับ